โอเคค่ะท่านผู้ชม พี่น้องค่ะ ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว งวดเข้าไปทุกทีแล้วหลังจาก2 ชั่วโมงผ่านไปพี่น้องเอ้ย ยายซึมสิบ่ตากนะคะ จะไม่ตากนะคะ จะทำเป็นแยมเนาะแยมเก็บใส่กระปุกเนาะเข้าตู้เย็นไว้ โอเค เดี๋ยวเราจะเติมเกลือไปน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องใส่เกลือลงไปให้มีรสเขาสักหน่อย แล้วก็จะใส่น้ำตาลสักนิดนึง แล้วเราก็ บ่ได้มีอย่างหลายพี่น้องเพิ่มเกลือกับน้ำตาลไปน้อยนึง เพราะว่ามะม่วงยายซึมก็จะเป็นมะม่วงแบบ ไม่งอมมากเนาะก็จะอยู่ใน ออกเปรี้ยวสักนิดนึงเปรี้ยวนิดๆเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู น้ำตาลหน่อย น้ำตาล นะคะ เดี๋ยวพี่ยายซึมจะ วัดน้ำตาลดู ไม่ใส่เยอะพี่น้อง ถ้วยหนึ่ง พอ ตานี่ต้องเป็นคนมาแกะน้ำตาลหน่อยเลย วัดไม่เหมือนกัน ชู โอเคค่ะ น้ำตาลเนาะ เกลือทิพย์นะคะเกลือทิพย์เนี่ยจะเข้มเลยพี่น้องเค็มมากเลย นิดนึง นิดเดียวเอาให้เขาโชว์ รสชาติเขาเข้มสักหน่อย เนาะ มา ไปกันค่ะ โอเค โอเคนะ พักไว้ก่อนนิดนึง ตอนนี้ซึ่งการเร่งไฟนะพี่น้องไฟให้แดง เพราะเราจะใส่น้ำตาลแล้วก็จะ เอาให้เขาให้แห้งแบบ แห้งในกระทะเลยเนาะแห้งในกระทะเลย เพราะไม่งั้น นี่ทำแยมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่กระปุกเก็บไว้กิน เวลาใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วนี่ เราสิ ไหม้เร็วนะคะน้ำตาลจะทำให้เขาไหม้เร็ว อุ้ยตายละมีเปลวไฟ สงสัยถ่านเราไม่นั่น ถ่านเผาบ่ไหม้พี่น้องเอ้ยซื้อมากระสอบหนึ่ง120ค่ะ หย่อนลงเป็นเปลวเลย นี่ต้องคนค่ะคนคนคน ใส่น้ำตาลแล้วนี่เราสิไหม้ง่ายได้พี่น้องบ่คือตอนเราใส่ความหวานของ อะไรนะของมะม่วงธรรมชาติเขามันจะไม่ไหม้เร็ว แต่ถ้าเราลงน้ำตาลแล้วมันจะไหม้เร็วมาก โอเค เดี๋ยวเคี่ยวอีกหน่อยเคี่ยวไฟอ่อนๆนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวซึมก็เก็บ ปล่อยให้เขาเย็นแล้วก็จะ เข้ากระปุกเก็บเลยค่ะ แล้วเราค่อยดูอีกทีเนาะพี่น้องเนาะ โอเค โอเคค่ะ หอมเนาะ ต้องให้มันได้กลิ่นนี้ค่ะพี่น้อง กลิ่นมะม่วงกวนค่ะ ออกกลิ่นไหม้นิดๆนะคะเสน่ห์ของเขาจะหอมอย่างนี้เนาะ กวนแบบสมัยใหม่เพิ่นจะกลัว สีบ่สวยเขาจะมีวิธีการเยอะแยะเนาะ ที่เขาทำขาย มีสีผสมบ้างแล้วก็เขาจะกวนแบบ กวนใช้เตาไฟฟ้า มันก็จะไม่ต้องใช้เวลานานไม่เหมือนเตาถ่านแล้วเนาะ แล้วเขาก็จะไม่กวนให้แห้งมากอย่างนี้ เพราะมันไปตากยากอะพี่น้องตาก เฮ็ดเป็นแผ่นยากอะไหม อันนี้ยายซึมสิ บ่ตากเนาะ จะทำเป็นแยมมะม่วงเนาะใส่กระปุกไว้เลย เดี๋ยวเราก็เลยทำให้แห้งเลยพี่น้อง เอาให้แห้ง แห้งมากๆเลยแล้วก็มีกลิ่นหอม ใหม่ติดกระทะจักหน่อยจั่งซี้ไหมคะแล้วก็ เป็นกลิ่นแล้วก็เป็นสีธรรมชาติของเขาจะออกคล้ำๆหน่อยเนาะ เป็นสีคล้ำๆหน่อย ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว หอมจ้า ไอ้เจ้าข้าวโพดนี่ก็มานอนติดเตาเลยมึง ดูนี่ ดูเขา <laughs> เฮ้ย เขาจะตามทุกฝีก้าวพี่น้องเอ้ย ทำใจครับหล่อน ไอ้สืบบ่ค่อยได้อยู่ บ่ค่อยได้อยู่เป็น ตื่นขึ้นค่ะมากับไปเนาะค่ะ มีเวียกมีงานเฮ็ดกับไป หลังจากเตรียมหาอาหารแล้วก็ ไป เขาก็จะไม่ค่อยได้มีเวลาได้ใกล้ชิดกับเราเท่าไหร่ พี่น้อง ได้กลิ่นไหมเอ่ย หอมมากเลยอ่ะ เมื่อกี้นี่ยายซึมก็ได้ใส่น้ำตาลเข้าไปถ้วยน้อยนึงนะคะ ก็คงจะประมาณ2 ทัพพีนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ใส่เกลือเข้าไป เกลือไปนิดนึง โอเคค่ะ เดี๋ยวยายซึมก็จะ ได้เลยค่ะ พอดีเลยนี่ ก็จะยกออกแล้วก็ปล่อยเขาเย็นนะคะ แล้วเราก็จะมาเตรียมกระปุก เก็บไว้กินได้เป็นปีเลยพี่น้อง กินได้เป็นปีๆนะคะ เนี่ย โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ฝาก พี่น้องเนาะค่ะ เผื่อว่ามี ได้ความรู้เนาะค่ะ ได้ประโยชน์กับคลิปของยายซึมเนาะ ก็จะได้เอาไป เก็บทำไว้กินเนาะ กินไว้กินได้ มะม่วงสุกหลายพี่น้อง เขาต้องเก็บไว้ได้ ก็ทำรุ่นมะม่วง ก็จะคล้ายๆกับ อะไรอะ ทุเรียนกวนเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณเดียวกันเลย ถ้าเรากวนให้แห้งมากอย่างเงี้ย เราก็จะโอเคเราจะเก็บ แต่ยายซึมจะทำเป็นใส่ถุงนะคะ ถุงเล็กๆ ถุงเล็กๆ แล้วก็ทำเป็นคำเหมือนกะละแมไหมพี่น้อง นะ มัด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 ไว้ แล้วปล่อยเขาเย็นแล้วยายซึมจะเฮ็ดทำอย่างนั้น แล้วก็ใส่กระปุกไว้เลย แล้วเวลาเราหยิบมากินหรือเป็นของฝาก เพื่อนฝูงหรืออะไรเขาก็ หยิบง่ายค่ะ แต่อีกกระปุกหนึ่งก็จะใส่กระปุกไว้ กินนานๆนะคะ แต่เราก็กินง่ายเหมือนกัน ทำอย่างนั้นก็กินง่าย หยิบมากินง่ายๆ ไม่ต้องใช้ช้อนตัก ไม่ต้อง คือหยิบอย่างนั้นมาเลย เดี๋ยวตอนบรรจุนะคะ ใส่ถุงใส่กระปุก เดี๋ยวยายซึมจะมีอีกต่อคลิปหนึ่งเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็จะลงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะ สวัสดีค่ะ